Bitcoin จะไปได้มากเท่าไหร่วันนี้เราจะมาดูข่าวด้วยกันนะครับว่าแนวโน้มของ Bitcoin ในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างและข่าวนี้อาจจะส่งผลต่อ LUNA CLASSIC ด้วยเดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้นะครับเรามาดูเรื่องเกี่ยวกับข่าวของ Bitcoin หน่อยซึ่งผมว่าในระยะยาวเนี่ย กระแสเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ และก็ Bitcoin ไปต่อได้แน่นอนแต่ช่วงนี้จะร้อนแรงหรือเปล่าเราก็ต้องวัดกันอีกเรื่อง แต่สิ่งหนึ่งนะครับในข่าวเนี่ยน่าสนใจมากก็คือว่า LUNA CLASSIC เนี่ย อาจจะได้รับผลกระทบตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปและการวิเคราะห์หลังคลิปด้วยกันนะครับเรามาข่าวแรกก่อน ในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นจังหวะที่ตลาดเริ่มฟื้นตัวแล้วแหละนะครับก็ ยากนะครับถ้าโดยดูข่าวตอนนี้นะที่ตลาดคริปโตนะครับจะกลับไปที่ประมาณ หมื่นห้าหมื่นหก หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ก็ค่อนข้างยากนะเพราะว่าตอนนี้คริปโตกำลังกำลังฟื้นแหละนะครับแล้วก็ผมคิดว่าช่วงเวลาการเก็บของเนี่ย น่าจะหมดแล้วนะครับช่วงเก็บของหมายถึงช่วงที่ราคาถูกที่สุดนะครับ และในช่วงประมาณวันจันทร์เนี่ยนะครับถ้าตลาดมันจะย่อจริงๆเนี่ย ผมก็คิดว่า Bitcoin เนี่ยนะครับน่าจะย่อไปสัก สองหมื่น แหละ อาจจะลงไปถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ก็เป็นไปได้นะครับไม่น่าจะลงกว่านี้โดยสถานการณ์ข่าวปกติตอนนี้นะ และยังมีอีกส่วนหนึ่งที่คุณต้องระวังคือเรื่องของเฟดในปลายเดือนนะครับอาจจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ย ซึ่งเป็นไปได้ค่อนข้างมากเลยนะครับที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่ส่วนตัวผมคิดว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งนี้เป็นแค่การลดความร้อนแรงของตลาดเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าในช่วงทางที่แล้วเนี่ยการขึ้นอัตราดอกเบี้ยผมก็คิดว่าราคาของ Bitcoin มันน่าจะไม่เหลือแล้วนะครับเหลือแค่ประมาณ หมื่นเจ็ดหมื่นห้าพัน เงี้ยแต่มันก็ยังไปต่อได้นะครับประมาณแดงประมาณสัก สองสาม วันนะครับแล้วก็มีการปรับตัวขึ้น ตอนนี้นะครับถ้าเกิดพูดถึงภาพรวมการตลาดนะครับตอนนี้ก็ได้ฟื้นขึ้นมาหนึ่งร้อยสามสิบ พันล้านดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับและก็สิ่งที่เราน่าสนใจก็คือ Market Cap ตอนนี้นะครับก็หลายคนก็กลัวว่าอุตสาหกรรมคริปโตอยู่ท่ามกลางตลาดหมีนั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตาม Market Cap ได้เพิ่มมากกว่า สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในช่วงหนึ่งวันที่ผ่านมานะครับแล้วก็นอกจากนี้หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา Market Cap ก็ได้เพิ่มขึ้น แปดจุดสามสอง แสนล้านดอลลาร์นะครับในวันที่ สิบแปด มิถุนายนเป็น เก้าจุดหกห้า แสนล้านดอลลาร์นะครับในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับโดยคิดเป็นประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ตามข้อมูลของ Coin Market Cap นั่นเอง ฉะนั้นปัจจุบันนะครับ ราคา Bitcoin มีการซื้อขายโดยปกติก็อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์นะครับ ซึ่งเพิ่มขึ้นประมาณ สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะ และประมาณ สิบจุดยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเวลา หนึ่ง สัปดาห์ ใน หนึ่ง สัปดาห์นะครับ ช่วงนี้ Bitcoin ก็มีการปรับขึ้นบ้างนะนะครับ พุ่งจากระดับต่ำสุดที่ประมาณ สามจุดสามแปด แสนล้านดอลลาร์นะครับ ไปที่ สี่จุดศูนย์แปด แสนล้านดอลลาร์ แม้จะมีการผันผวนตาม การรักษาระดับราคาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ดอลลาร์นะครับ แต่ในที่สุดสุดสัปดาห์นี้ก็เรามองว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะ เป็นได้ทั้งสองทางเลยนะครับ แต่ความผันผวนเนี่ยมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ฉะนั้นมีหลายคนเขาบอกว่า indicator ต่างๆเนี่ยเขาก็พยายามหาสัญญาณว่าจุดต่ำสุดของราคา Bitcoin เท่าไหร่นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นประมาณ สองหมื่น เนี่ยแหละนะครับ จะเป็นตัววัดใจ หรืออาจจะต่ำลงไปก็ประมาณ หมื่นเก้าพัน อาจจะมีการย่อเล็กน้อยนะครับ ในช่วงต้นสัปดาห์ โอเค Ethereum ตอนนี้นะครับ ก็ยืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ได้แล้ว ก็ถือว่า เป็นระดับที่หาย หายห่วงหน่อยนะครับ เพราะว่าในช่วงที่ Bitcoin ลงมาต่ำ สองหมื่น ใหม่ๆ Ethereum เนี่ยไม่เหลือเลยนะครับ เหลือประมาณ เก้าร้อย กว่าดอลลาร์เท่านั้นเอง ก็ส่วนตัวตอนนี้นะครับ สภาพของ Market Cap เนี่ยผมเห็นแล้วว่า เอ่อ ช่วง ช่วงเดือนนี้ถ้าสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นผลดีกับเหรียญ Altcoin บางตัวเท่านั้นนะครับ รายใหญ่เขาต้องการที่จะเข้ามาเล่นเพื่อให้เหรียญ Altcoin บางตัวได้เติบโตนะครับ ส่วนตัวไหนเหรียญที่มีโปรเจกต์นะครับ ก็จะเติบโตเองอะนะครับ ไม่ต้องสงสัยอะไร ส่วนใหญ่ ส่วนไหนที่เป็นเหรียญกาวนะครับ ก็ต้อง ก็ต้องศึกษากันเพิ่มเติมนะครับ หรือถือยาวกันไปนะ ใช้เงินก้อนเล็กๆนะครับ ฉะนั้นข่าวนี้นะครับ ก็เป็นการโปรโมทอันหนึ่งนะครับ ของ Lightning Node นะครับ หรือที่เราเรียกว่า Lightning Network นั่นแหละ หรือ Lightning Bitcoin นะครับ ผมขอไม่บอกกลไกมันมากนะครับ แต่ว่ามันเป็นการให้ทิปอะนะครับ ทิปพิน ดอท มี นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าคุณสามารถใช้บริการของเขา คุณก็จะได้ อ่า ที่เป็นค่าธรรมเนียมหรือเศษเงินนะครับ เข้ามาเพิ่มเพื่อจะเก็บไว้ในบัญชีของคุณนะครับ ตรงนั้นนะคุณก็สามารถออมได้นะครับ หลักการเนี่ยน่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็รายละเอียดอะไรพวกนี้มันก็น่าจะมีมากกว่านั้นแหละนะครับ ก็หลักการตอนนี้เขากำลังโปรโมทนะครับ ในเรื่องของ Lightning Network นะครับ เพราะว่า Lightning Network เนี่ย ตอนนี้รู้สึกจะเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าเรื่องของความแพร่หลายในการใช้เนี่ย มันยังไม่ได้ มันยังไม่ได้แพร่หลายมากขนาดนั้นนะครับ มันอาจจะต้องรอเรื่องเกี่ยวกับ กระแสของ DApp จริงๆ หรือสภาวะเงินเฟ้อ หรือ In- Inflation พอสมควรนะครับ หรือสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะทำให้การชำระเงินจากคริปโตกับเงิน fiat มันง่ายนะครับ แต่เขาใช้เศษของผลตอบแทนหรือค่าธรรมเนียมนะครับในการคิดนะครับ เพื่อมาเป็นเป็นเงินที่ที่จะสามคนที่สามารถชำระธุรกรรมเราจะได้เงินนะครับ มาดูข่าวสุดท้ายกันนะครับ สสอังกฤษเนี่ยเรียกให้มีกฎระเบียบคริปโตมี ความเป็นเสรี เชื่อนะครับว่าประเทศเนี่ยก็จะหยุดคริปโตไม่ได้เช่นกันนะครับ โดยแมตต์แฮน แฮนค็อกนะครับ ผมขอเรียกแมตต์แฮนค็อกแล้วกันนะ สมาชิกรัฐสภาผู้ที่มีความอนุรักษ์นิยมนะครับ และดำรงตำแหน่งอดีตรัฐมนตรีสาธารณสุขของอังกฤษได้ย้ำถึง เรื่องของคริปโตนะครับ การกำกับดูแลของคริปโตเนี่ยต้องให้ความเป็นเสรีด้วยนะครับ ฉะนั้นแมทได้อธิบายนะครับในการสัมภาษณ์ของ ยู เค ยู เค ที เอ็น นะครับ ซึ่งมีการอธิบายไว้ว่าวันศุกร์นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เขาเน้นในตลาดคริปโตนะครับ เขาเห็นเรื่องของการพังทลายเนาะฟองสบู่ของตลาดคริปโตต่างๆนะครับ เขาก็พยายามที่จะอธิบายนะครับให้กับ บรรดารัฐบาลนะครับของอังกฤษเนี่ยเข้าใจนะครับ โดยเขามีคำปราศัยที่สำคัญเมื่อช่วงวันพุธที่ผ่านมาด้วยการประชุมครบรอบ สี่ ปีของคริปโต เอ เอ็ม เอ ที นะครับ เขาก็ได้เรียกร้องนะครับว่าให้มีระบบภาษีนั่นแหละ แต่ระบบภาษีมันต้องเป็นไปตามความเข้าใจนะ อันนี้เขาใช้คำว่าเสรีนะครับ คือไม่ใช่บังคับอ่ะ แล้วก็ การบังคับเนี่ยไม่ได้เข้าใจถึง กลไกนะ แล้วก็รูปแบบของตลาดคริปโตนะครับ ดังนั้นเขาก็ต้องย้ำว่าสหราชอาณาจักรเนี่ยจะประสบความสำเร็จเมื่อเปิดเทคโนโลยีใหม่นะครับ ก็ต้องมีการควบคุมนั่นแหละ แต่การควบคุมเนี่ยต้องเข้าใจคริปโตจริงๆนะครับในการควบคุม แล้วก็แมทนะครับก็สนับสนุนคริปโตตั้งแต่แต่เดือนเมษายนแล้วนะครับ ก็พูดใน London Crypto Club นะครับ เขาก็อยากที่จะให้รัฐบาลเนี่ยมีวางกฎระเบียบคริปโตที่เข้าใจจริงๆนะครับ เพื่อจะทำให้ เทคโนโลยีของคริปโตเนี่ยสามารถที่จะเอามาพัฒนาประเทศอังกฤษได้ รวมถึงเรื่องของ เทคโนโลยีที่ใช้ต้องคำนึงถึงความโปร่งใสด้วยเนาะ แล้วก็อาชญากรรมด้วยนะครับ ถ้าเกิดรัฐบาลมีความเข้าใจก็จะสามารถควบคุมได้นะครับ แล้วก็จะได้เห็นศักยภาพของเทคโนโลยีต่างๆนะครับ รวมถึงแมทนะครับ เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้สะทกสะท้านนะกับการล่มสลายของ Luna หรือ TERRA เท่าไหร่นะครับ และ Stablecoin UST นะครับ ที่ผ่านมาการล้มเหลวของ TERRA เนี่ยเป็นตัวอย่างของการเติบโตของตลาดนะ ตลาดต้องเกิดเกิดฟองสบู่ก่อนนะครับ ถึงจะมีการเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง ฉะนั้นสิ่งที่แมทกล่าวนะครับ เขาบอกว่า Luna กับ TERRA นะครับ ก็เป็นการล่มสลายนะครับ ซึ่งข่าวนี้จะดีไหมนะครับ ต่อ ต่อใน ยู เค เนาะหรือในอังกฤษนะครับ เพราะว่าเขามีการเรียกร้องเนี่ยให้ใช้กฎระเบียบ และก็เรื่องของการเก็บภาษีด้วยนะครับ แต่การเก็บภาษีต้องเข้าใจตลาดคริปโตนะครับ ส่วนหนึ่งที่แมทนะครับใช้กรณีของ Luna เข้ามานะครับ แล้วก็เรื่องของคริปโตด้วยนะครับ เพราะว่าอยากที่จะทำให้คนอังกฤษเนี่ยเข้าใจสถานการณ์ของ Luna เนาะว่าคนรู้จักนะครับว่า Luna เนี่ยมันล่มสลาย ขนาดคนที่ไม่ได้รู้จักวงการคริปโตยังเข้าใจเรื่องของ Luna เลยนะครับ ฉะนั้นเขาก็มีการยกตัวอย่างมานะครับ ซึ่ง Luna นะครับก็ ถ้าข่าวนี้ออกมาก็จะมีผลดีต่อ LUNA CLASSIC ด้วยนะครับ เนื่องจาก LUNA Classic เนี่ย เจาะเข้าไปในตลาดของยุโรปเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คุณลองไปดูข่าวเก่าได้ตรงนี้นะ ก็เจาะเข้าไปในตลาดยุโรปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฉะนั้น LUNA Classic เนี่ย ก็เตรียมแล้วล่ะนะครับ ที่จะพร้อมรับเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะ เพราะว่า ในปลายปีเนี่ยผมคิดว่ายุโรปเนี่ยน่าจะหนักหนาพอสมควรนะ เรื่องของอัตราเงินเฟ้อน่ะนะครับ ก็ต้องดูกันตรงนี้นะครับว่า ทาง อังกฤษอ่ะจะ มีผลตอบรับขนาดไหนนะครับ ถ้าตอบรับออกมา ได้ดีอ่ะนะครับ Luna กับชิบะเนี่ยก็น่าจะได้รับผลตรงนี้ไปด้วยนะครับ เพราะว่า คนอังกฤษเนี่ยชอบเหรียญมีมอยู่แล้วนะครับ รวมถึงวัยรุ่นต่างๆก็กู้หนี้ยืมสินนะครับ เพื่อมาลงในเหรียญคริปโตนั่นแหละนะครับ โดยเฉพาะชิบะเนาะ แล้วก็ ชิบะเนี่ยก็ต้องใช้เวลานะครับในการ เจาะฐานของคนกลุ่มในยุโรปสักหน่อยนะครับ แต่ LUNA Classic เนี่ยไม่ต้องเลยนะครับ ทุกคนรู้จักหมดแล้ว และมีหลายกระดานนะครับ ที่จะยอมรับ LUNA Classic เนี่ยเข้าไปเทรดด้วย เพื่อจะทำการ หวังผลกำไรนะครับ จาก จากนักเทรดนั่นแหละนะครับ แล้วก็คนที่เข้ามาอยู่ในวงการของคริปโตด้วย ฉะนั้น Luna ตอนนี้ก็ก็อยู่ในอยู่ในขั้นตอนนะครับ การเติบโตของมัน ถ้าเกิดเจาะไข่แดงที่ตลาดอังกฤษได้ก็จะทำให้ Luna นะครับ เติบโตมากยิ่งขึ้น เอาแหละข้อมูลนะครับ มีประมาณนี้แหละนะครับ ใครก็ สนใจก็ น่าจะเป็นข่าวดีนะครับ ทั้ง Lightning Network เนาะ Bitcoin จะมีการใช้มากขึ้นนะครับ แล้วรวมถึงข่าวเรื่องของ Market Cap เนาะ แล้วก็ Luna ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีมาก โอเค สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม และเรามีหนึ่งช่องทางนะครับ คือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ทักเข้ามาที่เพจได้เลย แล้วมีกลุ่ม Luna Shiba Bitcoin ด้วยนะครับ ทักมาที่เพจได้เลย ก็ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ที่ลงทุนอยากจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนก็ทักเข้ามาที่เพจได้ เดี๋ยวผมส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมหวังว่า Luna หรือ TERRA นะครับ ก็จะ go to the moon ไปด้วยกัน ก่อนอื่นเรามีหนึ่งสปอนเซอร์นะครับ ชื่อ เอ็ม ซี Miner Service เป็นการบริการเกี่ยวกับเครื่องขุด คุณอยากซื้อเครื่องขุด หรือจะฝากขุดก็ได้เพราะเขามีเหมืองนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาที่เพจละกัน ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า Luna หรือ TERRA จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอประชาสัมพันธ์ก่อนจบคลิปนะครับ พอดีว่าทาง เอ็กซ์ ที ดอท คอม ก็จะมีการแจกเหรียญนะนะครับ ฉะนั้นการเริ่มนะครับในการแจกเหรียญก็ประมาณวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จบการแจกก็คือวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็สามารถจะเข้าไปติดตามข้อมูลข่าวสารใน Facebook ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะครับ ว่าคุณจะสามารถเข้าไปติดตามเอา AirDrop เอารางวัลได้ยังไงนะครับ ก็ไปติดตามได้